Rock and roll.
พร้อมครับ พร้อมนะครับ สูบบีดนะครับ สูบบีด
ไป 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 เยอะ เยอะ ไป โอ้ย ทุกคน เอาเลย เอา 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 ไป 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 เร็ว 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 โอ้โห ปี 3 นะครับ รู้หรือเปล่า ปี 3 รอ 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 มาครับ ไป ปี 3 ปี 3 โอ้ ปี 3 เร็ว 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 โอ้ย ผมจะสายไปเนาะ ตาย เฮ้ย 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 เอาเลย เอาเลย เอา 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 ไปลูกไป อึ๊บ ไปแล้วครับ ทั้งสามทีมไปแล้ว เอาไปครับ สูสีครับ ปี 1 ม.5 เอาแล้ว บาดนี้เอาแล้ว เร็ว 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 เอา โอ้ ปี 1 ปี 1 เลย ปี 1 ปี 1 เอา เอา เอา
ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ รอดอเล่นอะไรไม่รู้นะครับ รอดอ ผู้กำกับจ้องนะครับ ผู้กำกับ สาม สี่ เฮ้ บ่แม่นแล้วครับ ผู้บอกเฮไว้ซื่อบ่แม่นครับ เอาใหม่นะฮะเอาใหม่เอาใหม่ ครูนับผิดครูนับผิดนะครับ เอาสเต็ปมือแบบนับในใจสามสี่ โอ้พร้อมเพรียงมากครับขอบคุณมากครับทั้งหมดเชิญแยก ไปเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับสเต็ปมือนะครับ
ฐานลวดน้ำอีอี สวัสดีค่ะ ผู้กำกับลูกเม่นงื้องื้อ สวัสดีค่ะผู้กำกับลูกเม่นงื้อ พี่น้องลูกเสือ พี่น้องลูกเสือ กล่าวคำขอขมาแม่น้ำตามขาน้อย แม่น้ำนี่ เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ให้ได้อาบได้กิน ให้ได้อาบได้กิน ที่อุดมสมบูรณ์ ที่อุดมสมบูรณ์ ร่างกายแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ปัวปัวปังปัง ปัวปัวปังปัง เกรดสี่หลายหลาย เกรดสี่หลายหลาย เมตตาผู้ข้าได้เด้อจ้า เมตตาผู้ข้าได้เด้อจ้า เพียง ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะ
อุ้ยเช็ดตี
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตากแดด พอแล้วฮะ
สิปัดหลังให้สิปัดหลังให้หันมาหันมาสิปัดหลังให้
เก้าหน้ามังหันนะ
หลังเลย
เป็นไง โอ้หัวกู
เอามาไปแก โอ้ย โยน
เอ้าจักเทื่อเอาอะไรนะครับ
โอ้ย เริ่มกูเมื่อยแล้ว อย่ายิ้มดิ อย่ายิ้มเออกึมกึมเออ เปียกตามเคย ไปนอน
ไม่เสือคนไกลไหมกะไม่ให้เราได้เลย
ไม่จงใจไม้นะ ไม้ไม่ต้องใช้ เอาไป
มันสิ
เอาหัวหน้าทีม
แล้วเนี่ย
หมู่แรกหมู่แรกหมู่คูพดหมู่คูพดไป
เอาตู้นี่มาสิไปก่อน โอ้ยเฮ้ย
โมเมนเมื่อกี้มันจงใจ เมื่อกี้มันจงใจว่ะ ตีมาถึง
เต็มกูเลย
ມັນຈະໄດ້ຫຼິ້ນບໍ່ ເຫັນຈັ່ງຊີ້.
ໂອ້ຍ ມຶງຊິຖ່າຍເຮັດຫຍັງຫວາ?
ຄັນຍ່າງຕົງມັນອາດຈະແບບ
ค่อยๆ
ตั้งสติ ไป
แถวสองเชือกหน้าเดินก่อน ถอยหลัง
อย่าไป อย่าไป อย่าไป
ไป ปล่อยมือมัน ปล่อยมือมัน
ปล่อย ปล่อย ปล่อยมือ
อย่าเข้ามาดิ เสื้อเหลืองอย่าเข้ามาดิ เดี๋ยวไอ้พวกกู
ถอย ถอยนิดนึง ใส่หลังถอยนิดนึง โอเค
ก้าวกับเขาดิ
ไปไหนอะ ทางหน้าย่างแม่
เสื้อเหลืองมันตึงไหมน่ะ มันไม่ตึง ไม่ต้องห่วงมัน
อย่ามาเล่นเหรอ เฮ้ย อย่าดึง อย่าดึง ไม่ได้แฮงสิ มันสิตกแล้วนี่ โอ๊ย อะไรไม่ผ่านอ่ะ
ไม่โมมันสุดเด้อ
บ่ต้องตื่นเต้น บ่ต้องตื่นเต้น ใจเย็นๆ หมู่เฮาดึงอยู่ เอิ้นดึงหมู่ดีๆ ลูก มันสิหงายหงึ่งลงเลย
เดาแน่ เดาแน่
เออ เอา โอเค นั่นแหละ
เออ เอ้า
เลิศมากพี่ฮอน
โอ้ คู่กันพอดีแล้วนี่เนาะ สองคนเพิ่นนี่เนาะ คู่กันพอดี
อ๋อ
โจอี้กับภูต้องผ่านไปให้ได้นะ ห้ามหล่นนะ
จี้ จับแน่นๆ จี้ เฮ้ย บอกยิงมีเป็นหินเลยนั่น
มึงสิกูเฮ็ดหยังกะซ่าง มึงอย่าเฮ็ดกูสา
บ่เฮ็ด กูก็สิไปเล่นคือกัน
บ่เอา ย้าน
สิโดดคือกันนะ
บ่าวอาบน้ำเลยเด้อ บ่าวอาบน้ำเลยเด้อนั่น ความย่านนะ
แข็งแรงดีว่ะ
โดนเลย มีผู้ชายค่ะ
เอาไป ไป ไป ไป
ครูคะ เล่นอีกได้บ่ มีความสุขขนาด
นี่นะครับ กดเบิ่งน้อง
ขย่าเลย
ไปเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เอา บ่คู่กับเจ้าแล้วตก เอา เอา
ให้มันพ้นจากตรงนี้ได้ไหม
บ่คู่สิลงก่อนได้บัดนี้ เอาไปหมอ โดดลงหัน น้ำมันลึก หม่องนี้มันเลิก หม่องหันมันตื้นๆ ไป ไป ไป
ตรงนี้ตื้น
เบิ่ง หนังยางอยู่แล้วบัดนี้ เออ ไป ค่อยๆ ไป เออ ละ เออ ค่อยๆ ไปดึง เอาไป บ่ย่านเอาไปเลย
คนมาแล้ว
พุ่น บ่คนหาอยู่นี่ ไอ้
เขย่าเลย
เอาลงมา ลงมา
<laughs>
เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็ว
เย็นบ่
เหยียบขึ้น เหยียบขึ้น พูดเนี่ย
โดยมีข้อแม้ว่าตัวห้ามโดนห่วง หรือโดนให้ได้น้อยมากที่สุด อย่าให้มันห่างข้างล่างนะ ให้มันเกิดการลอยนะ โอเค ตัดสินใจกันเลยครับ ให้เวลา 5 วิ เดี๋ยวนะ ความหมายเข้าใจคือครูคือน่าจะไปได้ทุกคนใช่ไหม แสดงว่าต้องมีมากกว่าคนนี้
ไปบ่ได้เด้อ ระวัง ระวัง ไปบ่ได้
สั่นฟังนี่
ไปพูดแบบนั้น โอ้ย มา โอ้ย ไป
เออ
ไปสิ โอ้ย หิวดิบัดนี้
เอา คนต่อไปเลย มาสอง
แบม แบม มาเลย
วันนี้เราครับ ไอ้โตได้ปีเตอร์เหรอ เฮาบ่เป็นเกย์คือโตได้ หยอก หยอก หยอก
หยอกซื่อๆ ดอก
ถ้าเขาบอกว่าโตผู้ใส่เนี่ย
โอ้ย ปีเตอร์อยู่หอมแก้ม
เฮ้ย ให้หยอกแน่
หยอกว่ากิน กฎมีว่าห้ามเท้าลงพื้น ถ้าเท้าลงพื้นคือแพ้เลย
คันสิตกบ่หุนเสือกเลย ลาไว้แหละ
มันนี่เนี่ยมันจะมาส่งหัว
อย่าเด้อ อย่าเด้อ ตกเลย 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 ตกเลย
น้ำกินจนเบิดละคน
เอาทีละ เอา
เอาซะ เอาซะ เอาซะ
เอาซะ กูมาเล่นน้ำหนอ
แสดงว่าคือมีหยังกันเนี่ย
ยังเนี่ยเลยนะ แรงมาเต้นผู้เดียวเลย
ง่ายางไหนแห้งสิหักไปกวาดง่ายางมึง
ปิดลงมาบ่ได้ เขาบ่กลับมาหามึงไหน
เออ เลิศมาก อะไรจะขนาดนี้
ไปเลยอ่ะ ไม่กลัวอะไรแล้ว
มาเลย เสียงดังนี่เดี๋ยว เสียงดังกู เนี่ย อย่าลงมาดิ ลงมาเบิ่ง ลงมาเบิ่ง ตามไปเดี๋ยวนี้ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ไป ตามไป เออ เอา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกเสือจงใช้ความสามัคคีในการค้นหาสมบัติที่มีค่าให้เจอ
เจอได้เด้อ เจอได้
เจอได้
เจอแน่
ที่ครับเพื่อนเขาหาของอยู่นะครับ คุณเบียร์ทำอะไรครับ แค่เล็บตีนอยู่นะครับ
พี่แกะแล้วแต่ยังไม่กิน
มองหาอะไรครับ
โอ้ย มันคุกับดินละ ไผสิไปฮู้
หาอะไรครับผม เบียร์น้องบ่เว้านำ
น้องเลยอ่ะ
ควรพิจารณาแล้วเด้อ
ไปครับ ไป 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 ครับ ไปแล้วนะครับ เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาครับ ไป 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 ไปมาครับ ขับรถแบบโหดนะครับ เร็วครับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กำลังไปแล้วในจังหวะนี้นะครับ
มาที่
ลง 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 เดี๋ยวลงรถ ลงรถ โย วิดีโอ
เป็นแถว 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 เอ้ย เป็นแถว กูมา เป็นแถว เอ้ย มึงเอาพี่ขนมไปทำไม
เป๊กไหมครับ อะไรนะครับ
ไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงไปเลย
ตรงไปนู่นน่ะ นาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
พี่ ไปที่รีวิวมา
คุณตอง คุณตองรีวิวใหม่ครับ
เปลี่ยนแถวแล้วทุกคน มีแต่ขี้ตม
อ๋อ มีแต่ขี้ตม
โอ้ย สิวมันจะขึ้น
โอ้ย อยา อยา โอ้ย
สิวมันจะขึ้น
สวัสดีค่ะ อีเพื่อนหนู สวัสดีค่ะ ยังไม่เป็น
แบตเหลือ 10 เปอร์เซ็นต์
ปลาหมอแทะ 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 เฮ้ย ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ กระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแทะ แทะ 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 ปลาหมอแทะ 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 ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ กระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแทะ แทะ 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 ปลาหมอแทะ ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ กระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแทะ แทะ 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 ปลาหมอแทะ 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 ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ ปลาหมอมันอยู่ในน้ำ กระโดดขึ้นมาเป็นปลาหมอแทะ แทะ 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 แทะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจครับผม เขายังไม่รู้อะไรเลยครับ เขาเป็นสุภาพบุรุษมากนะครับ มัวแต่ลอยกระทงนะครับ
อย่าให้มันไป ไป ไปเรื่อยๆ เหลือเท่าไหร่ไปเท่านั้น นั่งลง ตัวน้องผู้เจ้าต้องนั่งลง เออ ผู้หนึ่ง เออ
มีน้ำอยู่บ่
ใครเสร็จแล้วนั่งลง ใครเสร็จแล้วนั่งลง
ส่งเลย
เทเลย เทเลย
ใครเทแล้วนั่งลง ใครเทแล้วนั่งลง ทีมนะ
แมวเป่า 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 เอาเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย ส่งมาไว้นะครับ เอาไหม เอาไหม อ้าว รด. เข้าประกวดสองนะครับ รด. เข้าประกวดสองตอนนี้นะครับ
เฮ้ย เขากินสามคำ เอาเบิดคำหน่วยโบมเลยเว้ย เฮ้ย ห้ามใส่มือเต้ ห้ามใส่มือ ห้ามใส่มือ
เป็นตีน เป็นตีน เป็นตีน
เฮ้ย อีจูนหัว อีจูนหัว
มันกินเนี่ยอะไรวะ
แบง เอาแบง
มันกินเนี่ยอะไรวะ
เลียตีน เลียตีน
แล้วว่าสามคน เอา ไป ยกเตะ ยก ยก ไป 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 เอา นั่นไม่ดี เมียง เอา ไป เอา ไป ไป ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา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  ซ้าย
อ้าว
มันบ่มีจักเม็ดเลย
มันหล่นแล้วเนี่ย
ใช่ หล่นแล้วครับ หล่นแล้วครับ
มันหล่นแล้วเนี่ย มันหล่นแล้วเนี่ย
หล่นแล้วครับ
เตรียมตัวครับ เตรียมตัว เตรียมตัว เต้นด้วย เต้นด้วยนะครับ เต้นด้วย เต้นด้วย เบาๆ ก็ก่อน อย่านะครับ เดี๋ยวอยู่นั่งได้นะครับ อย่านั่งเด็ดขาดนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทีบี ผิดข้าง ทีบี เอ โอเคเนาะ ทีบี ทีบี เอาไอ้นี่มาไว้ที่ตรงหัวใจนะครับ แล้วก็ชูขึ้นดังๆ ว่า เอ โอเคนะครับ เอาไหม